ฉันไปโดนอะไรมาวะ มึงกูกินกระเด็นถึงคอ ไป
เหนียวนะ ร้อนเลย
เออ สรุปสถานการณ์บูหวานนั่นแหละ สักดีอะสักสักดี
ถือว่าโชคดีแล้ว
ตอนนี้พี่ออกมาแล้วนะจ๊ะออกมาจากตรง อ่าเขตพื้นที่พนมดงรักเนาะเพิ่งออกมา เพิ่งออกมาเลยก็ก็คือแม่ อุตส่าห์ไปนั่งเก็บบักบก ไปนั่งชิวอยู่อะไรวะ ใต้ถนนไอ้ใต้ถนนวะ
แต่ต้นไม้
ใต้ต้นหมุกต้นไม้นั่งชิวแบบ
ป่าอ้อย
ไม่เออไม่คิดเลยว่ามันจะมีเหตุการณ์อันนี้แบบโห ดีนะเมื่อเช้านี้นี่นี่คือ ไม่รู้เป็นอะไรรอบเนี้ยตั้งใจว่าจะเอาของไปขึ้นให้ทหารอะไรเรียบร้อยแล้วผ้าห่มเสื้อกันหนาวของกินข้าวสารมาม่าคือตุนตุนตุน ตั้งใจว่าตุนแล้วก็จะยังไม่ลงมาจะ ไป ดูแลตัวเองแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะอ่าดูแลลูกดูแลลูกชายล่ะเออ ทีนี้ มันก็ของมันก็คือเยอะเหลือเหลือเยอะอ่ะเอาเอาของไปเยอะก็เลยแบ่งให้กับชาวบ้านเป็นชุดแบ่งให้ชาวบ้านเป็นชุดเป็นเหมือนถุงยังชีพอ่ะมีนม มีผ้าห่มมีมาม่ามีปลากระป๋องมี โจ๊กมีพริกเนาะพริกเผามีพริกอะไรอะไรแบบมีเยอะเออพร้อมกินเลย
พร้อมพร้อมกิน พร้อมอพยพเลย
คือคือพี่อ่ะแจกถุงยังชีพไปอ่ะ และแล้วเราก็ไปนั่งเก็บกระบอกกันเนาะ ก็มาประมาณชั่วโมงหรือสองชั่วโมงอ่ะแจกเสร็จอ่ะทั้งคนแก่ทั้งอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ยิงเลย คือแบบว่าเออถุงยังชีพถุงนั้นเชื่อว่าชาวบ้านน่าจะยังไม่ได้แกะก็ขอให้ชาวบ้านเนาะยกถุงยังชีพถุงนั้นไปเลยอพยพไปตรงไหนก็ยกอันนั้นไปด้วยเนาะขอให้ทุกคนปลอดภัยแล้วก็ขอให้ทหารไทยปลอดภัยหากมันจะเกิดอะไรขึ้นก็ขอให้ทุกคนเป็นกำลังใจว่าทหารไทยอะพร้อมอยู่แล้ว คือถ้าจะตำหนิก็อยากจะตำหนิว่า เขาเรียกว่าอะไรวะตอนเนี้ยถ้าอีเขมรอ่ะมันพร้อมแล้วไงมันเลยเปิดพวกเราละ มันอยู่ที่เราละตอนเนี้ย เนาะ พี่ก็แบบเออแบบเออเฮ้ยแบบ ออกมาได้นิดเดียวเลยนะ
เหมือน
เราออกมาสักประมาณกี่โมงวะ ออกมาไม่ถึงเท่าไหร่อ่ะ
ถ้าถ้าออกว่าพ้นเขตจะยังไม่พ้น
เออยังไม่พ้นออกมายังไม่พ้นเขต
เออ ก็เหมือนอพยพออกมาเนี่ย
เออก็เหมือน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 พี่ก็
เราอพยพมา
อพยพมากับชาวบ้านด้วย <laughs> อพยพมาด้วยกันงงมาก
ยังไม่พ้นเขตสุรินทร์เลย
พ่อมึงตายสิ อีเหี้ย เอ๊ะบ้านมึงมีเปล่ารถอ่ะ มึงตุยแน่มึงตุยแน่มึงโดนกูสั่งตุยยิงตุยแน่ อพยพหนูฝนเอออพยพไปก่อน เนาะ แล้ว ถ้าเกิดว่า อะไรเนาะยึดกรุงพนมเปญไปเลยกูจะไปบริหารพนมเปญให้ แล้วแล้วมึงจำหน้าไอ้ไอ้เขมรที่เข้ามาในบ้านเราไว้ เดี๋ยวกูจะจับมันมากดเป็นคนเป็นทาสล้างจิมิกูไว้ กูจะสั่งให้มันล้างจิมิกูทุกวันเลยล้างทั้งวันเลยว่างกูสั่งให้ล้างเลยให้เขมรล้างเลย แบบวันนี้คือ ถ้าถ้าเป็นพี่อ่ะ เมื่อคืนพี่ก็นอนที่นั่น เรานอนที่นั่นมากี่คืนแล้ววะตั้งแต่วันศุกร์แล้วพฤหัสคืนพฤหัสเนาะ
สองคืน
อืม
พฤหัส ศุกร์ เสาร์ สามคืนเว้ย ทหารพร้อมประชาชนพร้อมพร้อมพร้อมหมดแหละ ชาวบ้านวันเมื่อเช้านี้แจกถุงยังชีพเนาะ
เขาเขาเกี่ยวข้าวเสร็จแล้ว
เออเมื่อเช้า
คุยแล้ว
เมื่อเช้านี้แจกถุงยังชีพแจกแจกถุงยังชีพคนแก่คนเฒ่าก็นั่งอยู่นะเขาก็บอกว่าเออเนี่ย พร้อมแล้ว
เกี่ยวข้าวเกี่ยวข้าวเสร็จแล้วไอ้ไรอ้อยเอาไว้ก่อนช่างมัน
เออ เออช่างมันไรอ้อยช่างมันเกี่ยวข้าวเสร็จแล้วอะไรเสร็จแล้วอืม ชาวบ้านบอกว่าไม่ไม่ได้อยากให้ลบหรอกแต่ถ้าไม่ลบมันก็ไม่จบ คนแก่แล้วนั่งงอมแล้วไปไม่ไหวแล้วเนี่ย นึกถึงชาวบ้านนึกถึงยายคนนั้นนะที่นั่ง
คนแรกที่
ที่นั่งอยู่แกจะไปยังไงวะน่ะ
เออเออเออ
เออคนแรก
โอ้ว่ะ
ที่นั่งอยู่คนแรก
ที่ว่าแปดสิบที่เอาลงยางชีพไป
เออที่อายุแปดสิบแล้วอ่ะเออ
มาไม่ได้
แกจะไปยังไงวะน่ะอืม ดีมากเลยแบบเมื่อเช้านี้เมื่อเช้า
จังหวะมันอันนี้มากเลยเนาะ
เออมัน มันเป็นจังหวะที่โบ๊ะบะมากเลยนะที่เมื่อเช้าอ่ะอยู่ๆก็นึกนอนนอนอยู่ตอนแรกกะว่าของอ่ะเออให้ให้เขาจัดการแต่ทีนี้มันก็เป็นจังหวะที่ว่าเขาทำแทนเราไม่ได้เออเขาทำหน้าที่แทนเราไม่ได้เราก็เลยไปทำเองก็เลยตื่นขึ้นมาพี่ก็มาเรียงเรียงเรียงพี่หน่องก็ลุกขึ้นมาช่วยกันเรียงเรียงของเรียงอะไรเสร็จ
อืม
จัดแจกเรียกชาวบ้านเลยบอกให้ ผู้ใหญ่เรียกชาวบ้านมาเลยเรียกชาวบ้านมาเอา ก็แจกออกไปหมดเลยอ่ะคือแบบ เป็นอะไรที่นั่นหมดแล้วก็เรียกทหารออกมาเอาอีกนะข้าวสารไม่พอไอ้น้องก็ขึ้นเอาไปส่งชุดดำให้ ข้าวสารแบบเยอะมากของอ่ะแบบเออ
ข้าวสาร นับไปนับมาจะห้าสิบกระสอบได้
อ่า อ่า
อืมห้าสิบกระสอบข้าวสารเยอะมาก
สอบสี่สิบห้าโล เพราะว่าขนาดเราแจกไปเยอะนับดูยังได้ยี่สิบกระสอบ
เออ
ที่ว่าล็อตสุดท้าย
เป็น
แล้วไปใหม่ไปก่อน
เป็นเป็นวินาทีโบ๊ะบะมากจริงๆวันนี้สำหรับพี่แบบคือ ออกมาได้หน่อยนึงอ่ะน้องอ่ะมันบอกว่าเอ้ยพี่เอ๋แล้วทีนี้ คนในพื้นที่ก็อพยพแล้วอพยพแล้วแบบโทรมารายงานมาเออแล้วก็เออ เออ คือเรารู้สึกตื่นเต้น เราอยากให้ความตื่นเต้นของเราในครั้งเนี้ย มันมัน ถึงฝันอะ ลบเลย มันจะเกิดอะไรขึ้นปล่อยเลย มันดีกว่าเรามานั่งจมปักลอยอย่างเงี้ยมันมันไม่มีอะไรดีขึ้น เห็นเหมือนจะเหมือนเมื่อคืนแม่ทัพนอนข้างบนป่ะ เมื่อคืนหรือเมื่อวานแม่แม่ทัพนอนข้างบน คือแบบอืม อ่าชาวบ้านทหารนั่งสารอ่ะ เขาน่าสงสารนะเขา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 รักษาปกป้องผืนแผ่นดินไทยให้พวกเรา แต่ว่า ไม่รู้อ่ะแต่แต่น้องทหารที่โดนอ่ะเออเห็นแล้วแบบ เห็นแล้ว คนเดียวอ่ะโดนสองอ่ะใช่ไหมสองสองนั้นเออ
ขาผมนั่ง
โดนอกกับขา
ได้เสื้อเกราะ
ดีนะในเสื้อเกราะถ้าไม่ได้เสื้อเกราะจะเป็นยังไงไม่รู้แล้วแบบถ้าเกิดว่าเสื้อเกราะอันนั้นโห ถ้าเป็นอย่างที่น้องๆทหารบางกลุ่มพูดแย่เหมือนกันนะ ออกมาแล้วออกมาแล้วเพิ่งออกมากำลังออกมาเลย เออกำลังออกมาเลยนะเพิ่งออกมาจากพื้นที่กำลังออกมา ก็รอดูทุกคนคืนนี้ ให้กำลังใจ <laughs> กิจกิจอะไรวะกิจยาใช่ใช่มันยังย่อยไม่หมดเลยเนี่ยทุกวันมันโดนทุกวันอ่ะโดนเก็บทุกวันอ่ะ เมื่อกี้นี้เห็นเห็นเห็นรอยของน้องทหารที่โดนแล้วแบบเออ โอ้ขนาดมีเสื้อเกราะนะมึง โอ้แบบสุดๆเลยอ่ะ ตอนนี้แม่ออกมาแล้วจ้ะตอนนี้แม่ออกมาแล้วถึงถึงบ้านกวดแล้ว อืมก็ก็จะเป็นจะเป็น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นในใจอ่ะที่ ที่เราแจกของเสร็จอ่ะ เราแจกของเสร็จเราเตรียมของตุนของให้ทหารให้ชาวบ้านเสร็จปุ๊บ แล้วมันก็เกิดเหตุการณ์อพยพทันที เรารู้สึกว่า เราเป็นส่วนหนึ่งเล็กๆส่วนเล็กๆที่ อย่างน้อยชาวบ้านตรงนั้นน่ะได้มีของถือออกไปติดตัวไปเพราะบางบ้านก็ยังขายก๋วยเตี๋ยวยังขายข้าวยังเปิดร้านยังทำอาหารอยู่ทุกคนไม่มีการตั้งตัวแล้วทีเนี้ยสิ่งที่จะเสียหายตามมาคืออะไรอีกทุกคนไม่มีการตั้งตัวเลย เพราะว่าตัวพี่เอ๋ไปแจกของก็ยังนั่งคุยกันหลั่นล้าเมื่อคืนก็ยังปาร์ตี้กัน
เก็บกระเป๋านานแล้ว
อยู่ เออเก็บกระเป๋าเก็บนานแล้วแต่ว่ายังยังปาร์ตี้ยังกินเลี้ยงยังย่างหมูยัง ยังนั่งคุยสังสรรค์กันอยู่ชาวบ้านยังบอกว่าเก็บกระเป๋านานแล้วของในกระเป๋าขึ้นลาแล้วอะไรแล้วเงี้ยพอพูดถึงเรื่องอพยพปุ๊บหัวเราะกากเลยชาวบ้านบอกงี้ไง แต่ทีนี้ว่าเออถ้าเกิดว่าเขาอพยพจริง อพยพครั้งนี้ขอให้มันมัน เขาเรียกว่าอะไรวะอย่างน้อยชาวบ้านน่ะ
จบจบแล้ว อพยพครั้งสุดท้าย
เอออพยพเป็นครั้งสุดท้ายได้ไหมอพยพแล้วให้จบอ่ะอ่า
ชาวบ้านนะทำอะไรไม่ได้ เขาก็กังวลนะ
แม่แม่อยู่จน ก็เรียกว่ายังไงว่า กู มันยิงกันตรงนั้นแต่เราอยู่อีกตรงหนึ่งอะ แต่ก็คืออาหารอะไรของเราอะเราก็ให้เตรียมให้ทหารแบบจุกๆเลยนะในพื้นที่ตรงพนมดงรักอะทหารได้รับของแบบจุกๆมาก ข้าวสารอาหารแห้งคือจุกพอที่คุณจะอยู่ได้ แน่นอน
น้ำไปหลายพันอยู่นะ
อืมน้ำก็ตั้งกี่กี่ร้อย เจ็ดแปด เจ็ดหกเจ็ดเจ็ดแปดร้อยแพ็คได้วันเนี้ย
อยู่ในบ้าน
ในบ้านก็ร้อยกว่าที่นั่นเอาไปเหลือสิบกว่าแพ็คเราเราเคลียร์หมดเลยอะหมดบ้านเลยอะ เราต้องบอกให้รถหกล้อตีกลับมาเลยเอาของมาลง อ๋อเขมรไม่มีเขมรไม่มีอดอยาก อดอยาก คนเขมรอดอยากจริงเออ ใช่มีมีเสื้อเกราะมีเสื้อเกราะแต่เสื้อเกราะก็เห็นแล้วโอ้โหแบบอืม
ไปเลย
เสื้อเกราะก็ยังแบบอืมเลยนะ แล้วถ้าไม่มีอ่ะโห ถ้าการอพยพครั้งนี้ขอให้มันจบอ่ะ เออเจ็บแต่จบถามว่าชาวบ้านเจ็บไหมเจ็บอยู่แล้วเพราะว่าถ้าเกิดร้านค้าเขาก็ต้องเตรียมอาหารที่จะขายไงเตรียมข้าวของที่จะขายเตรียมอาหารที่จะขายแต่ว่า คือเย็นนี้คงขายใครไม่ได้ละชาวบ้านอพยพแล้วจะต้องทำไงต่อไปวะเอ๋เนี่ย มึงกูต้องทำไงต่อไปอะ
ไม่ต้อง กลับไปขายของจ้ะเจ๊
งัวเก็บทันหรือเปล่าไม่รู้
อืม
เลี้ยงงัวอยู่
อืมน่าจะไม่ทัน เนาะ ถ้าสั่งอพยพเลย
สั่งอพยพเลยอย่าเก็บไม่ทันหรอก
โรงครัวชาวบ้านก็ยังแบบ ที่เราไปเก็บกระบอกกันนะ
ตอนนี้กำลังตั้งตลาดพอดีเลย
เออ
พนมดินเนี่ย
เพื่อนสาวฉันเปิดร้านเปล่าไม่รู้ ใช่เขาให้เวลาเขมรเตรียมถูกเหมือนเหมือนเหมือนเราเป็นสุภาพบุรุษอะวีรบุรุษสุภาพบุรุษที่สุดในโลกอะไรอย่างเงี้ยประมาณว่าให้เขมรเตรียมอาวุธให้พร้อมเหนือไทยไทยเมื่อไหร่แล้วก็ค่อยว่ากัน เอออันไหนๆก็ไหนๆแล้วเนาะก็อยากจะเรียกร้องอะไลฟ์สดเนี้ยช่วยกันแชร์กันไปเยอะๆนะแชร์กันไปให้บอกว่า อ่าเจ๊เอ๋อะเรียกร้องให้พวกปากดีๆปากแจ๋วๆอะ ออกมาชายแดนค่ะมาทำครัวกับเอ๋เอ๋แบบว่าเดี๋ยวเอ๋ซื้อของให้เตรียมของให้เชื่อว่าพี่น้องหลายคนคงจะแบบว่า ซื้อของเตรียมของให้สนับสนุนให้แต่ไม่มีคนทำเพราะฉะนั้นขออาสาสมัครเป็นสสเป็นสวค่ะมาร่วม เป็นจิตอาสาทำโรงครัวไปกับเอ๋เออเดี๋ยวเอ๋จะพาทำ <laughs> กูจะไม่ให้นอนเลยล่ะมึง
เนี่ย
กูจะให้น่วมเลย กูจะให้ร้องขอชีวิตเลยล่ะทีเดียว
เนี่ยแล้วหน่วยงานเนี่ยรู้ว่าอพยพแล้วเนี่ย
อ่า
ต้องเตรียมตัวแล้วนะ
ตอนเนี้ยเออแต่ละหน่วยงานนะสวนะ
ต้องเตรียมตัวนี่
ถึงสวเดี๋ยวกูต้องอัดคลิปใหม่ TikTok อัดคลิปใหม่อัดคลิปใหม่แบบอัดคลิปเฉพาะเฉพาะกิจไง จะขอให้สวสสปากดีปากแจ๋วนักการเมืองผู้นำต่างๆ ออกมาออกมาช่วยกันนำโรงครัวเดี๋ยวเอจะสั่งเลยลงจุดนี้เท่านั้นจุดนั้นเท่านี้ทำไปเดี๋ยวเอจะเอาผักเอาหมูเอากับข้าวไปให้แล้วดูแลพี่น้องประชาชนจุดนี้กี่คนเอาพวกสวสส พวกจิตอาสาไม่ต้องทำอะไรไม่ต้อง เออดีป่ะเออ ใช่ตอนนี้มีการพัฒนาแต่เขาก็หยุดแล้วนะแต่เขาสั่งชาวบ้านอพยพ ตอนนี้พี่ออกมาแล้วจ้ะ พี่ออกมาแล้วพี่เดินทางออกมาได้ได้ครึ่งทางแล้ว เดินทางมาอยู่ ห่างจากวิถีกระสุนนอกจากมันจะ ตะลุมปุยเข้าไปกรุงเทพมันแหละมันจะได้จบไปเลย เออกิฟเฟนน่าจะต้องขึ้นเลยเลยเนาะเออ ศักยภาพของทหารไทยอ่ะแม่งสุดอ่ะ สุดจริงๆศักยภาพของทหารไทยเขาพร้อมเสมอแต่ไม่ทำอะไรเพราะไม่สั่ง ทำไม่ได้นะ ถ้าไม่สั่งทำไม่ได้นะอืม มึงจะให้กูถืออาวุธอะไรกูถือตะหลิวกระบวยกระพีกระมังหม้อไหนี่ก็พอแล้วมั้ง แล้วก็จะฝากถึงไอ้พวก อ่าคนที่คอมเมนต์เก่งๆแซะเก่งๆเวลาโพสอะไรคอมเมนต์เก่งแซะเก่งเกลียดทหารไม่ชอบทหารนู่นนี่นั่น คือมือไม่พายอย่าเอาเท้าลาน้ำถ้าเกิดนิ้วอ่ะถ้ามันว่างอ่ะเขี่ยแตดไว้เออแล้วถ้าเกิดมันพุ่นผู้ชายก็ลูดหนังกระโปกไว้เนาะลูดหนังกระโปกไว้ ลูดขึ้นลูดลงมันจะได้ไม่ว่างไงเออมันคอมเมนต์อะไรที่มันแบบว่า ไม่ ไม่เป็นสร้างสรรค์ไม่คิดบวกอะไรอย่างเงี้ยนี่แผ่นดินไทย แผ่นดินไทยมันไม่ได้เป็นของใครคนใดคนหนึ่งมันเป็นของทุกคนเพราะฉะนั้นพวกมึงควรที่จะรักแผ่นดินไทยควรที่จะรักและหวงแหนผืนแผ่นดินไทยไว้ให้ลูกไว้ให้หลาน เนาะเขมรเนี่ยดูสิเนี่ยเป็นขนาดเป็นขอทานนั่งขอทานมันยังนั่งพิมพ์ด่าอยู่เลยเนี่ย เออ อืม ทุกวันนี้กูแบบว่ามีช่วงหลังกูไม่ค่อยอยากด่าเขมรแล้วเพราะว่าอะไรป่ะด่าไปก็คือคนไทยอ่ะเออ มึงก็รู้อยู่คนไทยผู้หลักผู้ใหญ่เราทำอะไรกันอยู่ วันนี้เป็นความภาคภูมิใจของเราที่เรา แจกเสบียงอาหารคนป่วยคนแก่คนชรา ชาวบ้านได้ไปร้อยกว่ากี่ชุดร้อยกว่าไหม
ร้อยกว่า
ร้อยกว่าแล้วก็ทหารตุนแบบข้าวแบบตุนเยอะแยะกูยังไม่ได้โพสเลยเพิ่งออกมามันไม่มีเน็ตตรงนั้นไง ยังไม่ได้โพสเลย อาจจะเป็นว่าเราไม่มีเน็ตด้วย น้องทหารแจ้งมาว่ามันเกิดอะไรขึ้นปุ๊บปุ๊บเอ้ยมันห่างจากเราไม่กี่นาทีเอง ก็จะบอกว่า เราอยู่ตรงนั้นเนาะ คืออยู่ตรงนั้นไง อืม คืนนี้ชาวบ้านจะนอนยังไงวะ กูไม่น่ารีบกลับเลยน่าจะนอนกับเขา
หือ เอามาข้ามหน่อยเดี๋ยวเราก็
ใช่ค่ะกำลังจะกลับสระบุรีค่ะ
ค่ำ ค่ำหน่อยสงสัยเราได้ไปสวนอพยพแน่
เออถ้าค่ำหน่อยไปยังไงเราก็กลับบ้านแล้วสิ
ใช่เราก็ออกมาเลย
สงสัยคุณจะพาไปส่งพวกนั้นแน่เลย
เออกูต้องเอาคนไปส่งอพยพแน่เลยถ้ากูยังไม่ออกมานะ
พวกไอ้ลิศ เห็นแล้วอดไม่ได้ไปส่งไปส่งชาวบ้านเนี่ย
คนไม่มีรถจะไปยังไง แก้วไงแล้วแก้ว เออ
เออแก้วกูไปไงวะเนี่ย ชาวบ้านจะเอามันไปด้วยปะวะแต่มันขี่มอเตอร์ไซค์เป็น
เอาของใส่ห้องไป
ขออยู่บ้านก่อน
ใช่ผัวไม่ใช่ไปหากระดอลูก
ไปหาหนูยายก็บอกเขาไป
จ้าช่วยกันเรียกร้อง โพสไปเลยว่าสวสส ผู้หลักผู้ใหญ่นักการเมือง อีเจ๊เอ๋ปากหมาเรียกร้องให้ออกมาช่วย ชาวบ้าน ทำอาหารให้ชาวบ้านที่อพยพกินแล้วมึงคิดดูนะถ้าชาวบ้านอพยพรอบเนี้ย แล้วไม่มีพี่น้องประชาชนคนไทยที่ร่วมสนับสนุนเอาสิ่งของไปแจกให้ชาวบ้านชาวบ้านจะกินอะไร กูถามชาวบ้านจะกินอะไร แล้วก็ฝากถึงไอ้พวกที่แบบว่า เป็น เขาเรียกอะไรเป็น เป็นผู้ดูแล อย่าหาผลประโยชน์ในความทุกข์ของประชาชน อืม
สั่งเขาอพยพแล้วก็อาหารเสบียงอะไรก็ต้อง
สั่งเขาอพยพแล้วอาหารเสบียงที่หลับที่นอนดูแลเขาด้วย
หน่วยงานเตรียมตัวแล้ว
เออทุกหน่วยงานต้องเตรียมตัว
งบฉุกเฉินน่ะเตรียมตัวได้แล้ว
งบฉุกเฉินต้องเบิกออกมาได้แล้วพร้อมแล้วข้าวน้ำอย่าให้ขาดเนาะทหารเนี่ยดีนะเมื่อวานนี้ทหารขนน้ำไปเยอะมาก แล้วทหารบอกว่าเวลาขนน้ำไปอ่ะจะตุนไว้ในบังเกอร์คือจะยังไม่กินออกมากินข้างนอกหากมีอะไร เกิดอะไรขึ้นเขายังจะมีน้ำตรงนั้น มันมีพวกขนมปลาหวานที่ป้าแจนให้มาปลาหวานปลาเส้น อะไรหมูฝอยหมูหยองหมูสวรรค์อะไรตรงนั้น
มันเที่ยง
คือแบบ กุนเชียงอ่ะคือคือเก็บไว้เลยเก็บไว้บอกบอกว่าเก็บไว้เลย
ทอด
มันก็บอกว่ามันมันจะกินอาหารสดที่แม่เอาไปให้อย่างแม่ไปทำกับข้าวเงี้ยมันก็จะกินอาหารสดตรงนั้นไออาหารที่ให้ที่เราให้ไปมันก็ไปตุนไว้ในบังเกอร์มัน มันมันมันถือว่าเราเราถือว่าเราเราตัวเราก็ทำอะไรได้เยอะนะ เออทำได้เยอะอยู่
แล้วเลือกแล้วรอบนี้เลือกไม่ทำของสดเยอะเลยนะ
เออ ชาวบ้านก็ยังอยู่ได้ทหารก็ต้องอยู่ได้ เราเป็นกำลังใจแล้วก็ฟังเสียงอยู่เด้อ ชาวบ้านอยู่ตรงไหนอะไรยังไงก็แจ้งมา จะให้ไปตรงไหน เดี๋ยวเรียกไอ้อ้ำก่อน
อ้าวบอกผมยังไม่ได้นอนเลย
โอ้ดูลางานยาว อืม เดี๋ยวไปล่ำไปลาออกกันนะ ไป ช่วยท่า
เราไม่ได้เปิดก่อนเนาะ เขมรเปิดก่อน
กัมพูชาเปิดใช่
เขมรเปิดก่อนเราโต้ตอบ
บ่ายสองสิบหกนาที กัมพูชาเปิดฉากยิง
โอเคทุกคนแค่นี้ก่อนเดี๋ยวไปรับข่าวสารมาก่อนเดี๋ยวมาแจ้งให้ให้รู้